ไอเอ็กซ์
ได้
มึงสอนวิธีกลัวเมียให้หน่อยดิ
กูไม่เคยกลัวมีอะไรหนูไอ้สัตว์คนอย่างกูเนี่ย
เอาดีๆ
กูพูดคำตบคำไอ้สัตว์
นี
ระบบกูแน่นอยู่แล้ว
่ ไม่ใช่วันนี้มึงนอนนอกบ้านไม่ใช่เหรอ
รู้ได้ไงวะ
เอ้ามึงเข้าบ้านไม่ได้เนี่ยมึงเข้าบ้านมึงอยู่บ้านแล้วเพื่อน
เดี๋ยวกูเรียกมันได้ไม่เปิดกูปีน
นี่
กูปีนไปรอบแล้ว
ไม่ไม่เปิดกูบิดใช่ไหม บิดมอไซค์
บิดมอไซ
หาที่นอน
ค์
กูระบบกูแน่นอน มึงล็อกกูปีน
ไอ้เหี้ย มึงนอนที่ร้านก็ได้เอ็กซ์เพื่อน
แม่กูเข้าไม่ได้กูนอนบ้านแปะบ้านน้องกู
เออมึงนอนที่บ้านแป๊ะไอ้นั่นแหละนอนที่ร้านเลยแหละไอ้เหี้ย แค่นี้
แต่กูเข้าได้กูกระทืบ
แค่นี้เนี่ยทำเป็นโสดใครกระทืบใคร ใครกระทืบใคร
กูโหดอยู่แล้วไม่เคยกลัว
นี่แต่ในโซเชียลเขาบอกมึงกลัวเมียมากเลยนะ
กูต้องกู้เอกราช
เอกราชอะไร
ความเป็นผัวคืน
มึงเป็นคนแรกเลย
กูเป็นช้างเท้าหน้า
เอ็กมึงคนแรกใช่ไหมของเอ่อของโลกอ่ะที่เป็นให้คนเป็นคนที่ให้เงินเดือนเมียคนแรกเลยใช่ไหม
เฮ้ยเฮีย กูอยากจะรู้ไอ้เฮียมันมีคนคนแรกแม่ให้เงินเดือนเมียไอ้สัสกูกระทืบแม่งเลยพาแม่งพาติดพันมาถึงทุกวันนี้
<laughs>